สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
ชมรมโหราชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะครับนะ เรามากันแล้วนะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ
อืม
นะ มาเป็นประธานในรายการกันไปแล้วนะ นะ กดแชร์ออกไปแซ่ นะ คนละ 9,900 นะ99 แชร์เพียงเท่านั้น นะกดแชร์ออกไป แชร์แล้ว
ชื่อเล่น
คำถาม นะครับเข้ามากันได้นะครับนะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอได้เดินทางมาเป็นประธานกันไปแล้วนะครับนะ กดแชร์ นะ เร็วแซ่ กดแชร์ออกไปเซ่ ดูคำว่าสด นะ อย่าลืม มาครับกดแชร์ออกไป มา กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,000 เพียงคนละ
999 แชร์
9,099 แชร์ มาครับกดแชร์ออกไปแทรก แร นะ กดแชร์ออกไป ดูที่คำว่าสด เดี๋ยวรออาจารย์โอแชร์ก่อนนะ กดแชร์ออกไปรอกันไว้ก่อน เร็วเซ่ เร็ว เร็วเซ่
เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมแชร์แล้วนะคะ
เอา
เอายัง เอายังเอายัง
มาได้เวลาแล้ว
แชร์แล้วเอ๋36สามีที่เพิ่งเลิกกันไปเขาจะติดต่อมาไหมคะหรือจะตัดขาดกันจริงๆ
ไม่ตอบเรื่องตัดขาดนะจะตอบว่าเขามีการติดต่อไหมยังไม่แน่นอนนะครับ
ติดต่ออันนี้ติดต่อ
ติดต่อนะอาจารย์โอว่าติดต่อนะไป
ใช่อันนี้เป็นการติดต่อสื่อสารกัน
มีโอกาสติดต่อโดยอาจารย์โอไปแล้วครับนะ กดแชร์ออกไปแซ่ดูที่คำว่าสดนะ ไม่ได้อยู่ตลอดกาลตลอดสมัย นะ
เมสุขภาพ3วันนี้จะติดโควิดไหมคะ
ดูความเหนียวไม่ติดครับแข็งแรงครับ สบายสบายนะ ดูที่คำว่าสดนะครับนะ
แพรว29อีกนานไหมคะแพรวจะได้เปลี่ยนงานใหม่ดู3วันนะคะ ไม่ได้เปลี่ยน
ยังอยู่กับที่อยู่ครับนะไพ่นั่งกับที่
ฟ้าดูก่อนดูภายใน3วันเท่านั้นนะคะ ฟ้า28จะได้เงินเคลมประกันช่วงไหนคะดู3วันอย่างที่บอกนะคะ
ยังไม่ได้อะครับพูดตรงๆนะ
3 วันยังไม่ได้นะคะเกิดเหตุอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะรุนแรง อีฟ19นานไหมคะพี่เขาจะตอบ ชอบมาถามว่าเท่าไหร่อะไรเมื่อไหร่ยังไงนานไหม
ดู 3วันนะ ไม่แน่นอน
สาววันนี้ เอาแน่นอนอะไรไม่ได้เลยนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่เด็ก ก็แล้วแต่อารมณ์เขานะคะ เอิญ21คนชื่อบอมคิดยังไงกับเราคะ1เราควรไปต่อไหมคะ2
คือ เอาเป็นว่า
เอาข้อเดียวค่ะ
ไปตกผลึกก่อนครับแล้วค่อยมาถามครับนะ
เอาข้อเดียวนะคะเอาข้อเดียวเพราะว่าตอบด้วยไพ่ใบเดียวมันจะงงนะมันไม่รู้จะตอบคำถามไหน ถึงไหนละ อ๋อตองไม่แชร์นะคะ ต้องแชร์ให้เหมือนคนอื่นเขานะคะแฟนเลิกไปมีโอกาสกลับมาคบกันใหม่เนี่ย ขอบคุณนะคะขอให้ไม่ติดจริงๆ
ร่างกายยังแข็งแรงอยู่ เด็กถือไม้เท้าอ่ะ
เขาเข้ามาถามพี่หมอทีไรแม่นทุกทีเลยทุกเรื่องที่ถามค่ะ
นะโดยท่านอาจารย์โอนะครับนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ คุณฟางต้องแชร์ก่อนนะคะให้เหมือนคนอื่นเขานะคะ มีสัญลักษณ์นะอย่างคุณตองเนี้ยค่ะแฟนที่เลิกไปจะมีได้กลับมาคบกันใหม่ไหมคะ แฟนที่เลิกไปจะมีได้กลับมาคบกันใหม่ไหมคะ
ยังครับยังไม่ได้กลับมาครับ3 วันนี้นะเราดูแค่3 วันนะ
สาววันนี้ยังไม่กลับมา เอิญ21คนชื่อบอมคิดยังไงกับเราคะ
ใครบอกเขาเฉยๆกับเราอ่ะ
เขาจะหายไปพักหนึ่งอะค่ะเขาจะพักเรื่องรักไว้ก่อนนะคะ
มาครับ
คุณฟางยืนยันที่จะถามโดยที่ไม่แชร์ให้เหรอคะ
อ๋อมัน
แฟนชื่อน้องจะกลับมาไหมนะคะ
ไม่ตอบอะครับเพราะว่าผิดกติกาตั้งแต่แรกแล้วครับนะ
กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะแล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว แชร์แล้ว นะเอากดแชร์ออกไปแซ่
เขาบอกเขาแชร์แล้วว่า
ไม่มีผู้แชร์
ได้เห็นคนอื่นเขาแชร์ไหม มันไม่ขึ้นว่าแชร์สาธารณะนะคะไม่ใช่รูปคนสองคนนะเป็นรูปลูกโลกกลมๆนะคะแชร์สาธารณะนะคะ ที่โพสต์คุณอะ ไปดูซิ
ดูแล้วไม่มีแชร์
เฟรมค่ะแฟนเราคือเนื้อคู่กันไหม
อันนี้ไม่ดูครับเพราะว่าคุณถ้าไม่ใช่เนื้อคู่อย่าว่าแต่รู้ชื่อเลยไม่รู้จักหรอกนะพูดตรงๆคุณจะมาถามแบบเนี้ยทั้งที่ว่ามันไอ้นี่คุณอยู่กับเขาแล้วหรือคุณไปไอ้นี่กับเขาไปทำอะไรกับเขาอะนะ ก็สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่เนื้อคู่ก็ไม่มีทางครับนะอย่าว่าแต่ไอ้นี่เลยชื่อยังไม่รู้จักเลยถ้าไม่ใช่เนื้อคู่อ่ะ นะอันเนี้ยเป็นคำถามที่แบบ ไอ้นี่คือคุณอยู่กับเขาคุณยังไม่แน่ใจเขาอ่ะแล้วใครเขาจะแน่ใจอ่ะนะ คุณนอนอยู่ข้างกันนะเฮ้ยมึงเนื้อคู่กูปะวะแม่ได้ตบทีเปี้ย
ไม่ บางทีเนี่ยครับ คำถามเนี่ยมันอ่อนไหว
มึงเนื้อคู่อ่ะมึงถามเลยถามตอนนอน
คือเขาอาจจะคิดอยู่แล้วว่าเขาจะเลิกหรือจะคบต่อดีแล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าหมอดูบอกว่า ไม่ใช่เนื้อคู่ก็จะไปเลิกกันเลยแหละ
มึงเนื้อคู่หรือเปล่าวะมึงถามก่อน
แต่ว่าถ้าเกิดว่า เราบอกว่าเป็นเนื้อคู่กันนะเขาก็จะต้องทนทุกข์ทรมานถ้าเกิดว่าแฟนเขาไม่ดีกับเขาอะ
ไม่มันต้องมีคำถาม
เพราะไม่ยอมเลิกกันเพราะเขาว่าเนื้อคู่เนี่ยแหละ
ไม่ มันต้องมีคำถามก่อนที่จะคุณจะมาเจอกันหรือว่ามันจะมาได้กันหรือว่าจะมาเสียกันหรือว่าจะมานอนด้วยกันให้มึงเนื้อคู่กูหรือเปล่าวะนี่ต้องมีคำถามนี้ก่อนเอ้ยมึงอย่านะมึงอย่านี่เพราะว่าอะไรรู้ไหมกรรมตัวกรรมตัวเดียวนะพระพุทธเจ้าอ่ะท่านกล่าวไว้บอกว่าในโลกนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญแม้แต่วินาทีเดียว มีแต่ว่าเกิดมาเพื่ออะไรเท่านั้นแหละ
อ่ะ
นะกดแชร์ออกไปเซ่
ถามนี่คำถามอื่นดีกว่านะคะคุณเฟรมนะ
ไม่ผมไม่ตอบนะ
คุณเมย์25วันนี้เต้จะโทรมาไหม วันนี้เต้จะโทรมาหาเราไหมคะ
เอาตรงๆนะอ่ะนะ เฉยๆอ่ะเหมือนไม่โทรไงไม่บอกไม่ถูก นะ เหมือนไม่โทรอ่ะเข้าใจว่า
อารมณ์แบบถือมือถือไว้ในมือแล้วก็แบบ ไม่กดอ่ะ
เวลาหมดแล้วนะเนี่ย
ไม่กดโทรออกอ่ะ
นะติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
อ่ะเรียบร้อยครับอ่ะ
กระต่ายนะคะ
เอามา
ต่าย22หนูจะเจอความรักดีๆไหมช่วงนี้
ดูใบเดียวนะอ่ะมีโอกาสเจอครับนะจะอยู่ที่ว่าคุณเต็มใจไหมแค่นั้นแหละอ่ะหมดเวลาแล้วนะ
ชีตองตอง33ไม่มีแชร์ค่ะ
ไม่มีแชร์ไปแล้วครับนะ